สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันพฤหัสบดีนะครับที่ 3 ธันวาคมนะครับ 2563 ครับวันนี้นัดก็มาอัปเดตสินค้านะครับรีวิวสินค้านะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4708 นะครับตัว DT นะครับตัวนี้รถเช็คพร้อมใช้ครับ ก็จะได้เครื่องเสียงด้วยนะครับ ยังโสดครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 370,000 บาทครับ 370,000 บาทจัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับตัวนี้สวยๆนะครับรถสีเดิมนะครับสีหัวสีเดิมนะครับตัวนี้นะครับสีหัวสีเดิมเลยนะครับพร้อมท่อซิ่งนะครับเป็นท่อซิ่งพักนอกนะครับตัวนี้ก็จะมีการเก็บสีนะครับสีล้อนะครับ สีคานสีแป๊บนะครับแล้วก็จะเป็นสีห้องโดยสารนะครับ <coughs> ยางหลังนะครับอยู่ประมาณ 75% ครับส่วนยางหน้าก็อยู่ที่ 90% นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 55 นะครับ47 แรงคันนี้นะครับเป็นรถนะครับระบบเครื่องยนต์ 47 แรงม้านะครับเป็นโฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับรถจดทะเบียนปี 55 นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power นะครับมาดูทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ตัวนี้เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ 370,000 บาทครับ นะครับ มาดูชุดท้ายครับ ชุดท้ายเต็มนะครับ แขนหลังปรับตั้งได้นะครับตัวนี้นะครับหางก็จะให้เป็นหาง6นะครับหางยังไม่ทันได้ทำสีนะครับตัวนี้ นะครับรถพร้อมใช้งานเลย มาดูรีวิวการทำงานครับ รถคันนี้ครับใช้งานอยู่ที่ 2,100 นะครับ 2,157 ชั่วโมงครับ 2,157 ชั่วโมงนะครับเครื่องเสียงแล้วนะครับสามารถต่อบลูทูธนะครับหรือว่าฟังเป็นวิทยุ FM ได้นะครับอยู่บนหัวนะครับตัวนี้ทำแท่นจับให้อย่างดีนะครับ จะสตาร์ทเครื่องนะครับ
Bluetooth mode.
แล้วก็จะฟังเพลงไปด้วยครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
ตอนนี้ ดูเกียร์หน้าครับ หางครับ หางขึ้นลงปกตินะครับ ตัวนี้เป็นโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับ 2,157 ชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปี 55 ครับราคาอยู่ที่ 370,000 บาทครับ การลงการขับครับมันมีเพลงฟังก็อย่างเงี้ยครับ ดูนะครับระบบโฟวินทำงานปกตินะครับตัวนี้370,000 บาทครับคูโบต้า L4708 ตัว DT นะครับตัวนี้นะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่091ครับ8611191นะครับตัวนี้ลูกปืนล้อเดี๋ยวผมจะเก็บให้นะครับมีลูกปืนล้อจุดรั่วซึมนิดหน่อยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเก็บให้ มาดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับ ใบมีดเกรดหน้านะครับใบดันเต็มนะครับตัวนี้ น้ำครับ ดู นะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับ ตัวนี้นะครับการันตีเลยนะครับ วิ่งเกียร์ไม่หอนนะครับ เกียร์เงียบเฟืองเงียบนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถคูโบต้านะครับ L4708 นะครับรถจดทะเบียนปี 55 มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งพร้อมขายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถจองจบอากาศได้หรือว่าเข้ามาทดสอบระบบนะครับ เข้ามาทดสอบระบบนะครับไถดันลองดูได้นะครับ ถูกใจก็เอาไปนะครับ ตัวนี้หรือว่าลูกค้าทางไกลอยากสั่งจองออนไลน์นะครับ รถคันนี้การันตีคุณภาพนะครับ 95% เหมือนเดิมนะครับเรียกรถเทียบความใช้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมครับ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 หรือ 063 ครับ 313 0447 ครับ 063 313 0447 ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานี ทางออกมาถนนเส้นวาริชภูมิอำเภอวังสามหมอนะครับใกล้ๆกันกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอ วันนี้ณัฐแทรกเตอร์ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าที่ให้เกียรติติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ